หมานนะครับ พี่น้องทั้งส่วนทั้ง ทิศเหนือเป็นยังไงเนาะหมานอยู่บ่เนาะ
โอ้โอ้ยโอ้ย
เรียนท่าน บุญศักดิ์ศรีธรรมา ท่านผู้ใหญ่ บ้านหลักศิลาทุ่งหมู่ที่สิบสอง ได้ก็เคารพอย่างสูง ท่าน สอบตวิทยา เทสันตะ สอบต หมู่ที่สิบสองหลักศิลาทุ่งนะครับท่านผู้การสมพงษ์
กำมัดมือมาแห้ง
สุทุม ถือว่าเป็นผู้อาวุโส ผู้รักผู้ใหญ่ในหมู่บ้าน ทั้งท่านผู้ช่วยนะครับทั้งสองหมู่หลักศิลาใต้และหลักศิลามงคล ตลอดตอนนั่งคณะกรรมการ หมู่บ้านหลักศิลา หลักศิลาธงหรือว่าหลักศิลาธงนะครับหมู่ที่สองโดยความเคารพอย่างสูง และก็ขอกราบสวัสดีพี่น้อง นักกีฬาจับปลา ปีนี้มาพ้อกันอีกคือเก่า ตามที่ได้ ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่กับน้อง ในการจับปลาในปีที่ผ่านมา ซึ่งสระ บึงกองแห่งนี้นะครับถือว่าเป็นสระที่จะต้อง มีการปล่อยปลา การดูแลของพี่น้อง ชาวบ้านทั้งคณะกรรมการนะครับทุกปีนะครับ พี่น้องเขาก็จะได้มาพบมาพ้อกัน มาเบิ่งปลา ในบริเวณสระบึงกอง พี่น้องที่เคารพนะครับสำหรับ บ่อปลา ในพื้นที่ของ บ้านหลักศิลาสามสี่หมู่บ้าน นะครับบ้านธาตุน้อยนาท่าม บ้านบึงที่นะครับ ซึ่งจะมี บ่อปลานี่ ประมาณสิบกว่าบ่อ แต่ว่าบางบ่อก็บ่ได้ปล่อยปลาพี่น้อง บางบ่อก็จะต้องมีการจับ ให้พี่น้องเราได้มา พ้อกัน มาเบิ่งปลาบึงกองแต่ละปีนะครับ ครับสำหรับ ปีนี้นะครับทางด้านทิศตะวันออก หลายปีแล้ว น้ำไหลลงน้ำโขงเบิด บ่มีหอดน้ำ แต่ว่าความแตกต่างกันระหว่าง สาหมู่ที่สองกับสาหมู่สี่เนี่ย เออขนาดติดกันกันได้เลย แต่ว่าน้ำยังบ่มีทางด้านทิศตะวันออก ฉะนั้น ทางองค์การบริหารส่วนตำบลประการทุ่ง ซึ่งปีนี้ถือว่าได้งบประมาณที่จะต้องวาง วางท่อนะครับ เอาน้ำจากแม่น้ำโขง ขึ้นมายังบริเวณบ่อป่า ตั้งแต่อบต จนจดบ้านธาตุน้อย หลังสภ.ลักศิลา ซึ่งจะใช้งบประมาณ อยู่ประมาณสิบห้าล้าน ที่จะต้องวางท่อ แล้วก็ เอาน้ำโขงขึ้นมา ดันน้ำโขงขึ้นมาให้พี่น้องเข้าได้ทำการเกษตร ได้การเลี้ยงปลา ปลูกผักสวนครัวนะครับ คิดว่างบประมาณคงจะอยู่ใน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามที่ทาง กรมชลประทานนะครับหรือว่าชลประทานจังหวัดนครพนม เป็นผู้เสนอโครงการ โดยที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด วันไส้จันทรนะครับเพิ่นก็ได้อุดหนุนงบประมาณมา ดูแลพี่น้อง ที่ได้รับความเดือดร้อน เกี่ยวกับ แหล่งน้ำต่างๆนะครับ ตอนนั้นผมก็จึงขอนำเรียนให้พี่น้องเขา ทุกท่านได้รับทราบ ถ้าได้วางทอมาแล้ว ในปีต่อไปเขาก็จะมีบ่อจับปลานี่ เพิ่มขึ้นมาอีกหลายบ่อ เพราะว่าแต่ละบ่อก็ยังขาดน้ำประมาณห้าหกบ่อนะครับ อันนี้ผมก็ขอขอประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเขาและสำหรับตัวนี้ จึงขอกราบขอบพระคุณ พี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้มา ร่วมการจับปลา กับพี่น้องทั้งหมู่สิบสองบ้านลักศิลาทุ่ง ถือว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ คณะกรรมการส่วนหนึ่งแล้วก็จะต้องรับไปจัดซื้อ พันธุ์ป่า มาปล่อยไว้ปีต่อไป ส่วนหนึ่งแล้วก็นำไปพัฒนาหมู่บ้าน ฉะนั้นก็จึงขอขอบพระคุณพี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคน และตลอดทั้งท่านผู้นำ ท่านผู้ใหญ่ท่านสอบต ผู้ช่วยอสม ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเป็นหลักให้กับปู่กับหมู่บ้านเฮา ฉะนั้นผมก็จึงขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ถือว่าพี่น้องมา จับปลามาในมือนี้แล้ว ขอให้พี่น้องเฮาได้โชคได้หมาน ให้ได้ปลาเมื่อสู่ครอบครัวเด้อ เอาเมื่อปันแบ่งกันกิน แล้วก็ผู้ใดมันได้หลายแล้วก็ขายอยู่ดีแหละ เดี๋ยวคณะกรรมการมันก็จะได้ประชาสัมพันธ์ให้ พี่น้องเฮาที่ต้องการจะอยากจะได้ปลา ฉะนั้นผมก็จึงขอนำเรียนพี่น้องนะครับขอขอบพระคุณพี่น้องเฮาทุกท่านโดยความเคารพอย่างสูงนะครับ ขอให้พี่น้องเขาจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ บารมีขององค์พระธาตุพนม พุทธธรรมสงฆ์จงดลบันดาลให้ทุกท่านตลอดทั้งครอบครัวจงมีสุขภาพแข็งแรง นึกคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอเปิดการจับปลาในวันนี้นะครับขอขอบคุณครับ
ครับนั่นก็เป็นการเปิดอย่างเป็นทางการนะครับก็ขอขอบคุณนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลประกางทุ่งนะครับเป็นได้มา ทำพิธีเปิดนะครับ
ปลาปลาปลา
การจับปลา หนองบึงกองแห่งนี้นะครับปลา
โอ้ปลา
คณะกรรมการก็ได้ปล่อยไว้ทุกปีนะครับปล่อยให้พี่ให้น้องได้จับเพราะฉะนั้นก็ขอให้พี่น้องนะครับ ได้โชคได้หมานสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อให้ในปลาเมื่อกิน สมความมุ่งมั่นปรารถนาสมความตั้งใจที่ตั้งใจมานะครับในนามคณะกรรมการหมู่บ้านในนาม ชุมชนตำบลปะกางก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับปลาใหญ่ก็มีหลายนะครับเด้อปลาใหญ่ปลาเก่าปลาเก่าๆก็มียังมีหลายอยู่เพราะฉะนั้นก็ให้เอาเต็มที่นะครับพี่น้องเต็มที่คณะกรรมการเปิดให้พี่น้องได้จับปลากับปลาบึกก็มีเนาะคนว่า
โอ้ปลา
เออโอ้ยสะดุ้งขาดซะเนาะปลายังนอนนะ ยกกองด้วยการโอ้ตายตายตายเอาโดดลงไปซอยกันอ่านะครับข้างหน้ากองด้วยการก็เริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้วอ่าคนอ่าก็ขอให้ได้ปลาทุกคนนะครับเพื่อไปอยู่กลางๆผมเป็นอย่างสะดุ้งตัวหนึ่งเอาขึ้นไม่ได้ที่ยกไม่ได้เด้อนะเด้อสะดุ้งสีขาดสะดุ้งสีขาดเจ้าคนน่ะโอ้ยปลาใหญ่เนาะปลาเด็กปลาบุกหรือปลาจีนเนี่ยครับตัวใหญ่ประมาณสิบเจ็ดแปดโลนะครับเอาขึ้นมาได้ย่านมันขาดกำลังเอาอ่า
โอ้
เอาไอ้ห่วงยางไปซอยจับยานสะดุ้งขาดนะครับโอ้ใจเย็นใจเย็น ครับในนามคณะกรรมการนะครับอันใดมัน บ่ดีบ่สมควรก็ถิ่มไว้สักกับนี้นะค้รับอันใดมันดีมันยังกับพี่น้องนะครับภายในป่าเมื่อกินสุขุสุขคนเด้อ
โอ
ต่อจากนี้กับพบกับผู้ใหญ่นะครับขอบคุณพี่น้องและผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ครับ
เอาไปมันจะไปได้ได้อะมัน
ได้ได้บ่
กายเนี่ยบัก บักบ้านใต้มันก็อยู่นี่มันมันอยู่นี่ บาทเดียวพอเต็มเต็มเกือบเครื่องท้องปุ๋ย
ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องนักกีฬาจับปลาอีกตัวหนึ่งเด้ออย่าลืม อย่าลืม อย่าลืมเด้อติ๊กเซฟฝาบ้านเลยเด้อเรื่องกัน วันที่เจ็ด ครับ เจ็ดเมษายนนี่แหละครับ อยู่ หมู่ห้านะครับ ยังเลี้ยงหลังสถานีสพกีฬานะครับยังเลี้ยงหลัง
โอ้ปลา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 โอ้ย ปลาปลาไปไปยังเหรอปลาปลาจีนบ่
น้องดีนะครับนี่กับน้อง
ไปยัง
จับวันที่เจ็ด
ปลาจีนบ่จัง
เมษา
โอ้ยโอ้ยใหญ่ใหญ่อยู่
กันเลยครับไม่ต้องเอาสะดุ้งเมื่อวันที่แปด ทัดกันมาทั้งใต้นะครับ ลักษณะหมู่สิบหกเลยนะครับ
เรื่องนี้
ทัดจากนี้ไปทางเหนือนะครับ
เนาะป่ามอยู่นี่
ติดกันนี่แหละ
ปลาโอ้ยใหญ่
วันที่แปดเมษา
ตู้กับเขาตู้
จับปลาขึ้นกัน
เอ้ยจากละสองหนังนั่นน่ะ
เออ
ปลาหลาย
สิได้บ่ได้
สับกัน แต่ก็กลับไปวันที่สิบเจ็ด
โอ้ยเนี่ยปลา ปลาอ้วนจังอ่ะ
หลังสงกรานต์ได้ไหมครับหลังสงกรานต์ สาใหญ่อันนี้ หลังปั๊มเอ่อ ปั๊มน้ำมันมันดูที่นะครับหลังปั๊ม
เยอะบ่ จับแล้ว
กลับแล้ว
<laughs> โอ้ย บ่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  โอ้บ่บ่